รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สาม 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 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการบันทึกจากรอยล้อกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่เรารวบรวมมาไว้ให้เป็นเรื่องราวของ biker นะครับ คนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์ชวนกันไป แล้วก็ไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆแต่ว่าการขี่มอเตอร์ไซค์นั้นอย่าลืมนะครับเนื้อหุ้มเหล็ก ขี่ด้วยความระมัดระวัง ขี่ด้วยสายตาที่ระแวดระวังสติสัมปชัญญะต้องครบอุปกรณ์ต้องครบด้วยนะครับ เราระวังดีแล้วบางทีไปเจอสภาพผิวถนนที่ไม่ดีไปเจอคนอื่นที่ไม่ระวังก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอนะครับ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วทั้งรถทั้งคน สัปดาห์นี้จะไปเที่ยวที่ไหน
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเราจะหน้ามันกันสองคนครับ
อะไรก็ช่างนะฝนไม่ตกฝนไม่ตกแค่นั้นเองผมเข็ดตั้งแต่ระยองแล้วทุกครั้งก่อนออกจากบ้านผมจะนึกไว้เสมอว่าฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่ผมบอกเลยวันนี้คุณเตรียมตัวนะไม่คุณก็โปรดิวเซอร์ช่างกล้องมัน
ครับอ่าใช่ อ่าฮะ เตรียมตัว
ต้องสละ
ต้องมีสักคนหนึ่งแหละ ต้องมาต้องมาสละตัวแทนผม
สละ
ผมจะไม่ลุยฝนอีกต่อไปนะ
อ่าฮะ
อ่ะคุณคิดว่านี้คืออะไร
ส้มโอไง
ไม่ใช่คุณไปเรียกส้มโอเฉยๆเนี่ยแถวนี้เขาตีตายนะ
เอาแล้วกินกินก่อนเลยเหรอ
อ่าแล้วมาดูยังไงได้ไหมผมไม่มีสองสีเนี่ย
อันนั้นนะย้อม
เฮ้ย
เอาไปชิมก่อนเอาไปชิมก่อน
ฮะ
วันนี้ผมพาคุณสองคนมาที่สามพรานว่าสังเกตไหมเวลาเราขับรถผ่านเนี่ยแถวนครปฐมสามพรานนครชัยศรีเนี่ยสองข้างทางจะมีร้านขายส้มโอเยอะมาก
อืม ครับ
ถือว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งส้มโอผมบอกว่าแหล่งต้นๆเลยอะของประเทศไทยถ้านึกถึงส้มโอต้องแถวนี้
อือฮึ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ทีเนี้ยมาที่นี่เนี่ยวันนี้ต้องบอกว่ามาทั้งทีต้องมาที่มันมีมาตรฐาน ที่นี่เขาบอกว่าเป็นสวนส้มโอคุณแดง มาที่สวนคุณแดงนี่เพราะว่าที่เนี่ยเขามาตรฐานส่งออก
ครับ
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้คิดว่าเฮ้ยปลูกปุ๊บส่งออกไปเลย
เออ
แต่ที่เนี่ยเขาส่งออกเองเพราะเขาเรียกว่ามีมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐาน จี เอ พี เนี่ยถามว่ามาจากไหน มาจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่นนี่ ผมขอเจ้าของสวนเข้ามาเลยนะ
ฮะ
เขามีใบรับรองบอกไว้เลย กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกให้ครับ นางอุดมเลิศสำราญ ชนิดพืช ส้มโอ ประทานโทษ ผมดูตัวเลขไม่น่าจะผิดครับ พื้นที่เท่าไหร่ดูครับ
อืม
หลายไร่อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวใช่
ตาเบลอภาพ
นับศูนย์
ครับ คือคือบอกเลยว่าอันนี้
อืม
คุณแดงนี่อาจจะเป็นเทพส้มโอ เพราะว่าแล้วเขาไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะ
อืม เออ
ฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้พื้นที่เขาก็ขยายปลูกไปเพราะว่าตรงนี้มันโดนผลกระทบจากน้ำท่วม
อ๋อ
ก็ไปหาดินหาสภาพดินที่มันพอได้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนา
อืม
ฮะ
ครับ
ได้ข่าวว่าไปมีแถวปทุมธานี
ฮะ
มีหกร้อยกว่าไร่
โอ้ โอ้ต้องต้องไปไหม
แล้ว ประทานโทษ เอาตรงนี้ก่อนไหม ขี่มาสามพรานจะลากไปปทุม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอเคโอเค
เห็นใจคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยถนัดบ้าง
เอาแล้วอ๋อโอเค
เออ
เออได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยแมงวันแมงวันแมงวันอ่ะเอาไป
อื้อหือปาก
รู้ยังรู้ยังว่าทำไมวันนี้ต้องเอาอีซูซุ มิวเอ็กซ์คันนี้มา
ครับ
ที่เจ้าของสวนคัดส้มโอไว้ให้นะ
หน้าผมนี่พร้อมเลย
เดี๋ยวขึ้นรถไปเลย
เดี๋ยว
บอก
หิวเลย
ไปถึงไปถึงบ้านเสร็จปั๊บเหลือแต่เปลือก
เลย เหลือแต่เปลือก อย่าลืมนะครับส้มโอเนี่ยเก็บไว้ได้เป็นเดือน
อืม
เพราะเวลาเก็บไว้ปุ๊บเนี่ยบางคนบอกลืมต้นลืมต้นจริง ถ้าสุกพอดีก็กินได้เลยก็อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยไอ้เปลือกผิวที่อยู่ข้างในขาวๆเนี่ยเนื้อส้มโอเนี่ยมันจะได้น้ำจากเปลือกนี้แหละ มันก็จะฉ่ำขึ้นหวานขึ้นอร่อยขึ้น
อืม อ่าฮะ อ่าเป็นความรู้จากเจ้าของเลย
นะ ถูกต้อง
อ่
ใช่
วันนี้มาเดินดูบอกเลยว่าเคยแต่กินเคยแต่ซื้อแต่ไม่เคยไปที่สวนอย่างนี้เหมือนกัน
า นะ
อืม
แล้วก็ต้นหนึ่งนี้กว่าจะปลูกเก็บผลส้มโอขายได้นี่เจ็ดปีอะเพราะฉะนั้นนะครับ
นะ ไหว้แล้วครับ
ซื้อของอย่าต่อ นึกถึงวันที่มันตัวเล็กๆ ต้นเล็ก ๆ กว่าจะโตขึ้นมา
เจ็ด
แล้วลูกหลาย ๆ ลูกคัดมาให้คุณกินเนี่ย มันต้องลูกที่แบบมันได้จริง ๆ มันดีจริง ๆ เพราะฉะนั้นก็อุดหนุนกันหรือใครที่สนใจนะ อยากจะสอบถามเรื่องส้มโอจะสั่งเยอะ
อืม
ๆ หรือว่าอยากจะรู้เฮ้ยส้มแนะนำส้มโอให้หน่อย โทรถามได้ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไปให้
อืม
แต่ถ้ายังไม่สะใจผมแนะนำว่าสักครั้งหนึ่งคุณลองแบบว่าขับรถมาเที่ยว
อ่า
แล้วมีโอกาสมาเดินดูสวนส้มโอแบบเนี้ย
เออมาฟังมาฟังเจ้าของสวนพูดว่าเออมันยังไงนะ
ใช่ แล้วต่อมต่อราคามันจะหายไปเอง
เออ
มันจะมีต่อมละอายเกิดขึ้น
ว่าคุณจะ
มันจะละอายแก่ใจเอง
จะกินส้มทีละนิด
เออจิ๊บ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 เข้าไปแบบนี้นะ
เออ
อ้าวแต่วันนี้ยังไม่หมดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่วันนี้เสี่ยเขามาเสี่ยเขาสายก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวคนรายการเรานี่ก๋วยเตี๋ยวบ่อยมากเลยนะ
เอาก็เขาชอบไง คือคนนี้เขาชอบ
เอาเหรอเอาเหรอ
เออเพราะนั้นไปไหนก็แล้วแต่ต้องไปวันนี้เขาบอกว่าแถวๆนี้มีอะไรนะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอ่าเดี๋ยว
โอเคโอเค เออ
อ่ะ
โอ้โห โอ้โหขอบคุณมากเลยจานพามาที่นี่จังหวะดีเลยกำลังร้อนเลย
ไม่คิดว่าคุณ ไม่คิดว่าคุณจะหาร้านที่แบบว่าซุกซ่อนอยู่ในเมืองสามพรานขนาดนี้ได้
ครับ
นะ
เออ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูอยู่ว่า
เนาะ
ร้านมันคืออะไรยังไง
ไปที่นี่เขาเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อ๋อ
original และดั้งเดิมคุณก็เดินลงไปนั่งห้อยได้แต่วันนี้ผมผมไม่ถนัดห้อย
แต่เดี๋ยวนะที่คุณนี่มันมันของหวานแล้วนะ
ดับร้อนต้องลดช่องก่อน
อ๋ออ๋อช่องวัดเจด
ผมต้องวัดเจด
ใช่ไหมแล้วก็มีมะมะพร้าวมะพร้าว
แต่ว่า น้ำมะพร้าวคนละลูกนี่
ครับ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็แล้วแต่หมูมีเนื้อมีน้ำตกมี
อ่าฮะ อ๋อ
อืมครบ
แห้งมี
มีข้าว
อ๋อแต่นั่นนั่นอะไรครับหลวงพี่
อันนี้เป็นออเดอร์
เอาเดี๋ยวเราหลวงพี่
มีเกี๊ยวไก่ทอดกากหมูไม่จริงๆเขามีหลายๆอย่างเราก็สั่งมารวมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ปีก กากหมู
อ๋อ
ของผมมาร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะผมก็เลยต้องสั่งข้าวกะเพรา
นะ สุดติ่งมาก
แล้วทำไมของอาจารย์ชามไม่เหมือนผมอ่ะ
เออ
อันนี้อันนี้ original ชามกะลา
อ๋อชามกะลา
ชามกะลา
อ๋อ
จริงนะถ้าเกิดใครมาแถวสามพรานแถวนี้นะมาร้านนี้เลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
ori ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา original เลย
เออนะบรรยากาศดีมีเพลงเพราะใครปั่นจักรยานจักรยานน้ำได้
นี่ พี่กิ่ง พี่กิ่งนี่จะเต้นแล้วเนี่ย
มีเพลงได้ด้วยใช่ไหม
เพลง dance ตลอดเลย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ก็เดี๋ยวพักกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไม่ไกลฟังดูนครปฐมสามพันนึกว่าไกลแต่ถ้าบอกอยู่ตรงเซ็นทรัลแค่นี้เองขับเข้าซอยมานิดเดียวก็มาแวะกันได้แต่มีมีข้อแนะนำคือถ้าเอาเด็กๆมานั่งห้อยขาระวังนิดนึงคือไหลลื่นปุ๊บตกลงน้ำไป
ลุกเลย
เพราะฉะนั้นแนะนำว่านั่งข้างบนก็ได้หรือจะไปนั่งแบบเป็นซุ้มก็ได้นะเขามีเป็นซุ้มนั่งขัดสมาธิสบายๆก็ได้
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับอ่ะกินก่อนเลยนะผมไม่รอใครแล้วนะ
ร้าน
กินเลยครับ
เต็มที่เลยครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สาม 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 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ อ่าวันนี้พามาร้านนี้ครับ Eye Candy
ไอแคนดี้
ครับอยู่ในโครงการที่อยู่ตรงข้ามกับ The Circle ราชพฤกษ์
อืม
คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาฮิตเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับคอนเซปต์ของแต่งร้านแบบสไตล์แบบมีภาพวาดเน้นความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยพาพวกคุณมาหน่อยเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะใช้ชีวิตวนเวียนอยู่แถวราชพฤกษ์นี่แหละ
อ่า ครับ
เพราะว่าถ้าขี่รถสกูตเตอร์นี่ผมก็ไม่ค่อยอยากขี่ไกลเอาว่าเน้นใกล้ๆขี่คล่องตัวแต่ว่าวันนี้ผมเลือกให้
อืม อ่
Mango passion fruit
Mango passion fruit ก็คือ
เปรี้ยวๆมะม่วง
มะม่วง กับ
กับสับปะรด
เสาวรส
เปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
นี่คนนี้เขาใส่กาแฟ
โอ้ใช่
ต้องเป็นมัชเมลโล่ปั่นกับเอสเป
เข้มๆหน่อย
อืม
รสโซ่เอ่อเอสเปรสโซ่ช็อต
อ่า นี่ไงต้องดมดมดมมันเลย
เขาไม่เขาบอกว่าวิธีนี่คือ
ใช่ใช่
ไม่ดม
ต้องเทลงไป
ต้องเทลงไปนะครับ
แต่ดู
ใช่ครับ
เอาต้องดูด
ทรงแล้วต้องดูดก่อน
เราต้องดูดนิดนึงเออนั่นแหละ
ก่อนเอาเลย แต่ อยากได้เข้มข้นมากขนาดไหนจัดการเอา
อ่าแล้วก็ใส่เอาอ่าของ
อืม
ส่วนของผมนี่
คุณเนี่ยไข่ปลาวาฬนะนะ
นี่ก็ลักษณะเหมือนกับพวกเรียกความสดชื่น
อืม
เปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
ครับ
เป็นสไตล์แบบลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
นี่คนนี้ White chocolate
อ่าเหมาะ
เหมาะกับ
rainbow
กับธีมร้านเลยนะ
เออนี้นี้เหมาะเหมาะเขามาก
เออ
เป็นไงดูปิ้งแล้วขึ้นดาวปิ้ง
ได้ป่ะ
นะ
อ่ะ เหมือนเดิม ขี่มอไซค์ก็กินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เคียง
ไข่
โปรดิใครมนคิดไม่รู้โปรดิวเซอร์ไม่เคยให้กินข้าวเลย แต่วันนี้มาร้านอะไรนะ
มิถุนา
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 เยอะมันมันไม่ได้แบบว่าอยู่ทาง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด
ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ถนนเส้นใหญ่ไม่ได้อะไร
อันนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ทำการผมเลยพ้นพ้นจากห้าแยกลาดพร้าวนี่ไปไหนไม่ถูกเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าวันนี้วันนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมตอนบ่าย
ไป อืม
เลยพาพวกคุณแวะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เนี่ย
จะพาผมไปเกเรอะไรอีกเนี่ย
เน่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  ผมบอกว่าไฮไลท์ร้านนี้ เกี๊ยว นี่นะครับ หยิบเติมฟรี
อันนี้ฟรีเลยครับ
อันนี้ไม่ฟรีแต่ควรจะมีครับ
อันนี้
กากหมูถ้วยละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองเป็นไง ก็
นี่ผมผมเสียสละผมเสียสละตักให้ดูก่อน
กรอบ เล้งนี่เล้ง
เล้ง
เป็นยังไงครับ
เนี่ยเมนูแนะนำ
ร้อนจริง
อันนี้อะไรครับ
อืม
เส้นเล็ก
ใช่เลย
เส้นเล็กอะไรครับอันนี้
เล็กทุกเล็กรวมหรือเปล่าฮะ
ๆของผมแน่เลยไม่ไม่ยำใช่ไหม
เล็กไม่ยำไม่ยำของหมูของหมู
อ่าผมไม่ยำ
ก็ เมื่อกี้ขี่ ซี สี่ร้อย จี ที มาแลกกันเดี๋ยวยังไม่แลกนะ
อือฮึ
อ่ะ
เพราะผมจะไม่ขี่ เอฟ เก้าร้อย
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบรถ naked ว่ะ
ผมรู้ว่าคุณกลัวชอบคุณกลัวติดใจแหม
ไม่ชอบไม่ชอบ ตั้งแต่ไอ้ Street Triple อาร์ เอส แล้วอะ
อ่า
คือมีความรู้สึกว่าไม่ได้ทรงนี้ไม่ได้
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นแบบพวก เนี่ย จี ที อะไรอย่างเงี้ยได้
อ่าฮะ
Naked นี่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะเนี่
อ่าฮะ
มี
ยชอบลากผมไปลอง
อ่า
มีทั้ง Triumph
มีไชอัมม
อือฮึ
อื ม
ี
Street Triple นี่ขี่แล้วแบบ คือแบบหมดเกียร์ไปจนหมดแล้วอะแต่เครื่องยังแบบเหมือนแบบเอาเกียร์มาอีกเอา
อ่า
ต้องต้องขอเกียร์เพิ่มต้องขอเกียร์เพิ่ม
เกียร์มาอีกเอาเกียร์มาอีก เออคือแบบมันเล้าแบบเล้าตลอดเวลา
ใช่แต่มันเป็นทรง naked มันเป็นทรงที่ทำให้เราต้องเล่นกับมันอยู่แล้ว
อืม
วัยรุ่นวัยรุ่น
อืม
ทำให้เรา
วัยรุ่นวัย
ไปหน่อย
ต้องโยกกับมันอยู่แล้ว
รุ่นหน่อยอ่าต้องเล่น
วัยรุ่นไปหน่อยเพราะฉะนั้นขี่แบบทรงแบบว่า
อืม
cruiser touring สบายๆดีกว่า
อืม
อือฮึ
แต่ว่าเดี๋ยวพาไป ทำกิจกรรมนี้ผมแนะนำว่ากินให้อิ่มนะครับ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยว skill การขับรถ skill การขี่รถของคุณนี่ต้องใช้เลยนะ
ครับ
ลา
เออผมบอกเลยว่ารับรองว่าสุดแน่นอน
เอาอีกแล้วพาผมไปเกเรอะไรอย่างเงี้ย
นะ เดี๋ยวงั้นกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ่า
ได้
นะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกับกิจกรรมช่วงบ่าย
ของ
อ่ะ
อันนี้อะไร
นี่ของผมนี่ของผม
ถึงสักที
อิ่มอิ่มอิ่มแล้วก็คุณพามายังไงเนี่ย
ง่วง
ทำไม
ง่วงไง
ง่วง
เลยต้องหาอะไรตื่นเต้นหน่อย
เออ
อ๋อที่นี่มาที่นี่ตื่นเต้นไหม
ใช่ครับ ตื่นเต้นเลย
<laughs> ทางมาหรือที่นี่ครับที่ตื่นเต้น
ที่นี่ครับ ทางมาต้องบอกว่าก็เหมือนจะไกล
มันจะไกล
อืม
เหมือนจะไกล แต่ว่าจริงๆ เดี๋ยวนี้มันมีถนนตัด ถนนตัดใหม่เยอะแยะนะครับ ก็ดู search ใน Google Map มาก็ได้นะครับ จะเป็น search ว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่มันเฉยๆนะ
มันดิฟ
มัน drift นะ
มันนะ
เออ มันสอเสือกรันเนี่ย
อ้าว
มัน drift ขึ้นเลยนะครับ หรือว่าจะ search เป็นร้านใส่นมก็ได้นะครับ เพราะข้างหน้าเนี่ยมีร้านขายเครื่องดื่มชื่อว่าร้านใส่นมอยู่
อืม
แต่จริงๆนะผม ผมไม่ไม่เคยเล่นว่ะแบบเนี้ย
ใช่ไหมอันนี้อันนี้มัน feel feel โกคาร์ทไหม
ผมก็ไม่เคย
ไม่ใช่เหรอ
โฟกัสไหม
ไม่ใช่โกคาร์ท
ไม่รู้ เอ้ยรุ่นนี้ต้องทัน หนึ่งไม่แน่ใจแต่สองคนนี้ต้องทันแน่นอน
โอ้โห
มั่นใจเหรอ
เออ
ผม
ดีใจ
มั่นใจ
ทำแต่แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มากเลยที่ไม่ทัน
ไม่ตรงไม่ไอตรงแต่ก่อนตรงเลียบด่วนอะ
อ่า
เลียบด่วนที่มี
ดิฟ
โกคาร์ท drift อะ
อ่าโกคาร์ท
เออ แต่นั้นนะเขาอยู่ในเหมือนในโกดังในร่ม แล้วเป็นพื้นขัดมัน
อ่า อ่าโอ้โหอันนั้นลื่นมาก
อ๋อ
เออ อันนั้นนี่ขอขอโทษนะครับ ลื่นหัวแตก
ลื่นเลยลื่นเลย
อ่า
ลื่นหัวแตกเลยแต่ว่าพอนี่บอกสามล้อแล้วเป็นสามล้อไฟฟ้าอันนี้ไม่รู้ไม่
อืม
อืม
เคย
อันนี้ต้อง
เดี๋ยวมาลองดู
ลองลองดูว่าเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวให้อาจารย์บอมโชว์ก่อน
บอกเลยนะ ไม่ถนัด
อ้าว
อ้าว
จริงๆ เพราะสามล้อ
นี่
สามล้อไม่ถนัดคือสี่สี่ล้อพอได้
ต้องสี่ไงวะสี่ สี่ล้อ
สองล้อเนี่ยพอก็พอไหว แต่สามล้อนี่ไม่เคย แต่ว่าไม่เป็นไรเขาบอกว่ามาที่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขาสาธิตให้เขาจะบอกวิธีเรื่องของความปลอดภัยอย่างแรกเลยคือทำอะไรก็แล้ว
อ๋อ
อืม
แต่ต้องมีเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของความปลอดภัย
ใช่
แล้วก็มีวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต้องบอกว่านี่เขาเตรียมรถไว้แล้วที่ต้องมาต้องบอกว่าที่ต้องเก็บที่นี้ไว้เพราะว่าเขาเปิดตอนบ่าย จริงๆ ถ้าคุณจะเอาเวลาดีๆนะ
อืม
คุณมาตอนเย็น เพราะแถวนี้
เย็นดีกว่า
อืม
มีร้านอาหารด้วย แล้วเป็น outdoor
ใช่
เย็นๆ สบายๆ มานั่งกินข้าว มาทำกิจกรรมได้
อืม
แต่ถ้า รักแสงแดดแล้วก็ วันนี้มันใช่จริง
มันใช่ใช่ไหมว่าคุณอยากได้ร้อนๆไม่อยากให้มีฝนไง
เดี๋ยว เออเอาไงก็เอามาถึงนี่แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
นะครับก็มาลองเล่นกันดูได้ search มาเลยครับ Man's Drift นะครับเปิดตั้งแต่บ่ายๆเป็นต้นไปก็ลองดูฝึกทักษะสนุกสนานดีเหมือนกัน
อืม ใช่
ที่สำคัญเลย เด็กๆอ่ะ ต้องใส่อุปกรณ์นะผมว่าถุงไม้ถุงมือต้องมีนะ
นะจริงถุงมือหมวกกันน็อก
อืม
ถ้าเป็นเด็กๆนะ
เออเออถ้าเป็นเด็กๆ
เพราะจริงๆเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยถามว่าอันตรายไหมอาจจะไม่เหมือนแต่ว่าเวลาตอนที่เราสไลด์ไปกระแทกกองยางเนี่ยมันอาจจะมีแบบไอ้นี่ได้เพราะ
อืม
เป็น
ฉะนั้น
กระแทกกระแทก
ไปได้นะที่จะหลุดออกมานะ
เออ
อ่าเป็นไปได้
นะ
แล้วก็ warm ก่อนเดี๋ยวจะเป็นตะคงตะคริวไป
นะ ใช่ไหมโอ้โห
โอ
ลงไปเออ้
นึก
ลงไปปุ๊บขา
นึกนึกว่ายี่สิบเมื่อกี้อายุ
สะบัดปุ๊บเส้นกระตุกเป็นตะคริวเลย
เออ ตื่นเต้นเกินไปหน่อยเส้นยึด
โอ้ยเลยนะ เออนั่นน่ะดิ
นะเอา
นี่คือรายการบันทึกจากรอยล้อครับอย่าลืมนะครับการเดินทางท่องเที่ยวถ้าหากว่าเดินทางโดยพาหนะส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ก็ดีนะครับ ตรวจตาดูสภาพรถให้เรียบร้อยทั้งอุปกรณ์เรื่องความปลอดภัยต่างๆรวมทั้งเรื่องของเส้นทางแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันตัวเราเองถ้าเป็นรถยนต์ก็คาดเข็มขัดนิรภัยปรับเบาะนั่งให้ดีถ้ามีเด็กก็จับที่นั่งที่เขาเรียกกันว่าคาร์ซีทเอาไว้นะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็สวมใส่หมวกกันน็อกสวมใส่ถุงมือป้องกันการถลอกสวมเสื้อผ้าหนาๆเผื่อว่ามีอุบัติเหตุจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับนี่คือบันทึกจากรอยล้อกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ